กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัสุขูสุคนเด้อสบายดียามเช้าๆเนาะวันนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อเพิ่นขวดหนูพี่น้องเมื่อคืนนี้กับบ่จอนก็ไปหาเยี่ยงหนูเนาะกับอ้ายเพิ่น ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ตกอยู่เบิดคืน ฝนตกเช้าพา อ้ายเพิ่นไปหาเยี่ยงหนูเนาะอยู่แถวหน้านี่แหละ อ่าแต่
นี่ก่อน ไปกับ
หนูสามโต
หำบ่ได้
อ่าไปกับ
เออ
อ้ายเถื่อ
งูสับ
อ่าหนูกะมีโต๊ะใหญ่ๆพี่น้องนี่ โต๊ะใหญ่ทำต้นเลย ทีละผักขั่วหรือว่าลาบเนาะ
นี่
พอได้ไปเยี่ยงไกลพี่น้องเยี่ยงอยู่แถวหน้าเนาะถ้าไปเยี่ยงไกลก็น่าสิได้หลายอยู่ ไฟโคมกับเบิดก่อนเนาะ เดี๋ยวใส่พ่อเพิ่น คั่วพี่น้องคั่วไว้อย่ามันเน่า จอนกะ เสียเมื่อกินสองโตเนาะเอาไว้ลาบตัวหนึ่งพี่น้อง จอนกะ
ใหญ่นี่แล้วเลยว่ะ
อืม พอได้ไปไก่
โอ้
โคมกับเบิดก่อนนะไปคั่ว
ตัวมาเนี่ย นี่ก็หนูนะ
คั่วไว้อย่ามันเน่าพี่น้องเผื่อ เมื่อยามแรง ดังไฟอยู่ตารางเถียงเลย เมื่อคืนนี่ฝนตกพระเปียกเบิดแถวนี้เนาะ
อืม
แถวเถียงก็เปียกไปเลย
ว่าหนูออกนอกมันไปไกลได้แค่นี้
อืม
นี่วนแต่น้ำยาวนเวียนเนี่ย
<laughs> เงียแต่แถวหน้า
มันนั่น มาเลยชวนกูรถนะพาไป มันไปมันตลาด
อันนี้ไปกับอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้พาไปไกล จากเมื่อสิชวนพ่อเพิ่นไปหาเงียง ไปกับอ้ายเพิ่นเพิ่นพัด หูก็บ่ค่อยดีนะพี่น้อง ว่าสิหาถ่ายคลิปไป เยี่ยงหนูกับ ถ่ายบ่ได้ฉันเนาะฝนตกฝนหยัง จากเมื่อจะไปหาเฮ็ดคลิป อ่าเยี่ยงหนูกินข้าวป่า เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ลกคนแล้วจังเผาพี่น้อง ถ้าเผาโลดมันสิขิวเนาะขิวคนมัน ได้งูสิงน้อยตัวหนึ่งพี่น้องเลยพอได้เรามาผักขั่ว
ไฟลุกเลยกินน้ำก่อนเปียกแล้วตอนนี้เออนี่ตัวเปียก
ปจรก็บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วหนูพวกหนู ขวดหนูลาบหนูพี่น้องนี่ ช่วงยามให้ยามนาเนาะยามบ่ มีเวลามาแน่ ตอนนี้ก็แล้วให้แล้วหน้าก็ มาก็สิมาดุแน่พี่น้องเอ้ยมา หาถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่แหละ หาเฮ็ดหาหยังเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮา เฮ็ดก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเฮ็ดไข่ก็เริ่มออกแล้วเดี๋ยว
อืมคือบอกมือไทย
เอาไว้หาแล้วเราไว้ตื่มกันยัง
เหี่ยวแล้ว ฮะ
ยัง เดี๋ยวขึ้นจากดำนาเนาะเดี๋ยวปจรไปหารอเบิ่งเฮ็ดไข่เฮ็ดปวกจะว่าออกบ่เจ้า ไปเยืองเมื่อคืนนี่ได้กินเฮ็ดปวกอยู่พี่น้องแต่บ่ได้หาเนาะ กินข้าวแล้วต้อม
นี่หนัง
งูสิง มีตัวใหญ่เนาะ
อืม
พอไปหาขัวว่านนี่ก็ฝนตกซ้ำพี่น้องไงพ่อก็แต่เข้าโกน
บ่ได้
บ่ได้ซ้ำ
ปุดออกทางไพ่
ฝนตกห้ามก่อนเนาะ ปบมาก่อน เออถึกน้ำแล้วลกง่ายเนาะ
อืมเอาล้นบุรีมันห้อน เราจะมาเผาบัด
อยู่บ้านเฮาได้กินแกงขั่วโนลาบโนก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้อง
ก็แต่
ตักแตนจ้ามัญญาตักแตน
จะเอามาเล่น
อืม
วันนู้นวันงานนี้ฮะไปปีนกิน
หนูออกหลายในเมื่อคืนนี่
โอ้ย มันบกเปื่อยไปดึงขาดเลย พ่อมัน
หันโต๊ะมันหลาย
นะ
หนูออกหลายถ้าไฟบ่เบิดนี่ก็น่าสิได้หลายอยู่หนู
หันต้นด้วยหลายเหรอ หันต้นนะบอก
เท่ากับบ่มีหรอพ่อ
บ่ ค่อยต้องได้
อ๋อ ว่าสิมาเอาเท่าไหนพี่น้องเอาเท่าเมื่อลาบ ยังบ่ทันเกิดเนาะเขาบ่ดำนาแล้วเพิ่นบอก
เออคุณแหละ
อืม
ตัวนี้บ่ออก
โอ้ตัวนี้หำต้น หำต้นให้ต้อมกินบ่ต้น ต้อมกินบ่ต้อม
มีหลายต้นบ่
มีหลายต้น ต้อมกินบ่หำต้น
โอ้
เผาเบ่งๆโลดมันจังนะ
ตัวนี้เขาจะเอาตัวเนี่ย
จังบ่เน่า
ของตัวจะเอา ให้เขาหาตัวท้องตัวนี่แหละ
เอาหลายๆระหว่างรอพ่อเพิ่นขวดหนูพี่น้อง
อ๋อ
มาเบิ่งหน่อไม้แม่เพิ่นก่อน ซัพพอร์ตเพิ่นให้ เอามือให้เพิ่นเนาะเอาไป ไว้เผาไว้สุปกินพี่น้อง อ๋อนี่ หน่อไม้ก็ซับอยู่เลยๆเนาะ บ่ได้ไว้เป็นไม้เลย ซับไปแกงเนี่ยพี่น้อง เนี่ยอยู่ในกะ มีลายอยู่พี่น้อง เอาแต่ยอดมันยาวๆเนาะพอดีเผา บ่ลายเราจากสามสี่ยอด เด้เนี่ย เด้ออกลายอยู่พี่น้องเลยทำไมเลี้ยงนอก กำลัง ปลุกโผล่ นี่ สับจากสามสี่ยอดเนาะโอ้ยอดใหญ่ๆเนี่ย ให้สะพอนเผา ไปสุบกิน แก่แล้วพ่อจัก นี่พี่น้อง แล้วยอดหนึ่ง ให้เลือกเอาแต่ยอดสำนี้เนาะ พอดีเผา ยอดใหญ่บ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นแพงไว้หรือบ่เนาะ ว่าเพิ่นแพงไว้ให้มันเป็นไม้ หมดกันหลาย แต่หมดแดงดิน ครบนี่ขั้นขนาดได้หมดเลย เนาะ หน่อไม้เลี้ยงเนาะ คือพ่อแม่หน่อไม้บงหวานเนาะ แกง ส่วนนี้มันกำลังเป็นไม้ ตัวใดมันใหญ่มันกำลังเป็นไม้กับบ่เอาเนาะพี่น้อง เอาแต่ยอดตัวใดมันกำลังขึ้นใหม่ นี่ไว้เป็นไม้ เนี่ยมันเห็ดไม้ตอกมัดเข่า เด้ สองยอดนี่ โอ้ยสับแก่โพด อีกยอดหนึ่งพอ พี่น้อง นี่พี่น้องหน่อไม้เขากะ พอได้เผาพอได้แกงเนาะ นี่เป็นหน่อไม้อ้ายเพิ่นหา อยู่ห้วยเนาะ นี่เป็นหน่อไม้บง ไม้บงเอาไว้แกงเอาไว้ต้มกินกับป่นกับแจ่วก็ได้พี่น้อง นี่สี่ยอดนี่เอามาให้ซัพพอร์ตเป็นเผา เผาไว้สุกกิน มันโบราณเนาะก็เลยเอาแค่ สี่ยอดนี่มีแต่ยอดน้อยๆ ซุมพ่อกับแม่เพิ่นก็ลงไปดำให้ดำหน้าแหละพี่น้องฟ้าแต่ สี่โมงแล้วยังแดดอยู่เนาะ บ่จอนก็สิเมื่ออะไรพี่น้อง ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาดำหน้าหรอกเนาะคิดว่าเพิ่น อ่า แล้วแหละ ผู้แหละบ่จอนเมื่อ บัดมารอบใหม่เพิ่นจะสิมาดำซอยเพิ่น ยังหลายล่องอยู่พี่น้องเลย เมื่อหาซ่อนหัวสวดมันเฮาก่อน ส่วนมันเขาก็หัวหมุนเข้าไปกินมันอยู่เนาะ แล้วแล้วเวียกแล้วงานทางนั้นก่อนจากสิมา ซอยเพิ่นดำ โอ้อ้ายเพิ่นก็ลงไปละ บ่จอนก็สิเมื่อเนาะก็เริ่มค่ำละ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง